ตัวนี้เป็นกระโปรงผ้าถุง นะคะ เราจะทำ ผ้าถุง ป้ายขวาทับซ้าย โดยการที่เวลาเราตัดเนี่ย ตัดก็คือ ใช้ pattern pattern ที่เราตัดกระโปรงทรงตรงอะนะคะ แล้วก็จะตีสอบหรือไม่ตีสอบก็แล้วแต่รูปร่างของลูกค้า แล้วก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า ทำเป็นซิปข้าง จะได้ทรงมากกว่านะคะ เราก็นำ pattern เนี่ยมาวาง ผ้าโดยที่สันทบผ้าไว้ก่อน สันทบผ้าแล้วเราก็วัด วัดว่าเราจะสันทบเท่าไหร่ ตัวนี้พี่หงสันทบ เก้านิ้วครึ่ง ไม่ถึงสิบนิ้ว นะคะ ไม่ถึงสิบนิ้ว แล้วแต่ผ้านะคะ คือผ้าบางเนื้อก็ลึกได้ถึงสิบนิ้ว บางเนื้อถ้าหน้าแคบก็ได้แค่แปดนิ้วนะคะ อันนี้พี่หงได้เก้านิ้วครึ่ง คือถ้าสิบนิ้วก็จะลึกเกินไป ทีนี้เวลาเรากลิ้งเนี่ย เรากลิ้งเส้นกลางยาวไปเลยนะคะ สองฝั่ง ตรงนี้คือส่วนที่เราสันทบแล้วเราเตรียมจะป้ายนะคะ ทีนี้เราจะป้ายขวาทับซ้าย เราก็วัด วัดฝั่งขวาเนี่ยยื่นออกไป ถ้าป้ายซ้ายทับขวาก็ยื่นฝั่งซ้ายออกมานะคะ เมื่อกี้พี่หงวัดไว้เผื่อยื่นเนี่ยเก้านิ้วครึ่งใช่ไหมคะ เก้านิ้วครึ่งเนี่ยหารสองอีกทีหนึ่ง ก็จะได้สี่นิ้วสามนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องหารสองอีกทีหนึ่ง แบ่งครึ่งอะค่ะ อีกทีหนึ่งของเก้านิ้วครึ่ง ถ้าเรายื่นสิบนิ้วเราแบ่งครึ่งเราก็จะได้ห้านิ้ว แล้วเราก็ขีดไป สี่นิ้วสาม ยาวตลอดแนวเลยค่ะ พอยาวตลอดแนวเนี่ย เราก็เอาด้ายเนาทำรอย นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการรีดให้คม เราก็ใช้ด้ายเนาทำรอย แต่ถ้าเราจะรีดให้คม เราก็ไปรีดได้เลยค่ะ รีดตามนิ้วได้เลย อันนี้ ถ้าใช้แพทเทิร์นวางเนี่ย เวลาใส่แล้วจะเข้ารูปนะคะ พอเส้นนี้เนี่ยเราก็จับมาอย่างนี้ จับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะรีดหรือจะไม่รีดก็ได้แล้วแต่นะคะ ทีนี้ ดูกึ่งกลางที่เรากิ้งเอาไว้เนี่ยเป็นหลักเส้นสันทบเนี่ยค่ะ อันนี้เส้นสันทบของฝั่งขวานะคะ แล้วเราก็นำเส้นสันทบของฝั่งซ้ายเนี่ย ค่อยๆไล่ ให้กลางของซ้ายกับกลางของขวาเนี่ยเขาเจอกันอย่างนี้ อันนี้เส้นกลางของฝั่งซ้าย เส้นกลางของฝั่งขวาอยู่ข้างล่างนะคะ ให้เขาเจอกันอย่างนี้ ทั้งตลอดแนวเลย แล้วก็จับเข็มหมุดอย่างนี้ แล้วเราก็รีดด้านในนะคะ รีดตรงนี้ให้คม รีดตรงนี้นะคะ จะเกิดจีบตรงนี้ เราก็รีดตรงข้างในเนี่ยให้คม ถ้าเราไม่ต้องการจีบข้างนอก เราก็ไม่ต้องไปรีดนะคะ เราก็รีดแต่ข้างในเนี่ยให้คมไปเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็ไปเย็บเกล็ด เย็บเกล็ดตรงนี้นะคะ สองข้าง พอเย็บแล้วจะเห็นว่า เขาจะมีความโค้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ย เราระวังอย่าให้ตก เวลาเราเข้าขอบเนี่ย เราจะต้องกระตุกตรงเนี้ยขึ้นมานะคะ กระตุกขึ้นมาขนาดไหน ขึ้นอยู่กับรูปร่างผู้ใส่ แล้วก็เนื้อผ้าว่าหนักไหมนะคะ ทีนี้ตรงนี้วิธีจะเย็บให้ติด เราจะรีดตรงนี้ช่วงหนึ่ง รีดแค่ช่วงบนช่วงนี้ค่ะ คือถ้าต้องการจีบเราก็รีดยาวไปเลย แต่ถ้าต้องการ ต้องการให้เขาเป็นแบบพองๆ เราก็รีดแค่ช่วงบนนะคะ แล้วเราก็นำมาอย่างนี้ พอเรารีดตรงนี้ได้รอยแล้วเนี่ย จับอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่อย่างนี้แล้วนะคะ ตรงนี้จะอยู่อย่างนี้ ตรงนี้เกล็ดเราก็เย็บแล้วนะ ตรงนี้เกล็ดจะเย็บ เกล็ดสองเกล็ดเนี่ยเย็บได้เลย ได้เลยค่ะ เย็บแล้วก็ไปรีด คือแล้วแต่ว่าจังหวะเกล็ดจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ตามปกติของเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล อันนี้เกล็ดที่หนึ่ง ทีนี้เกล็ดที่สองเนี่ยอยู่ตรงนี้ เกล็ดที่สองอยู่ตรงนี้ บางตัวถ้าเอวเขาใหญ่ก็จะมีแค่เกล็ดเดียว ถ้าคนสะโพกใหญ่ก็จะมีสองเกล็ดนะคะ ดังนั้นมันไม่ตายตัว ทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังคือเส้นกลาง เส้นกลางของฝั่งซ้ายกับเส้นกลางของฝั่งขวาเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกันตลอดเวลานะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ พอตรงนี้มีเกล็ด เอวก็จะมีความโค้งนะคะ แต่ส่วนนี้เขาเป็นเส้นเส้นตรงใช่ไหมคะ เขาก็จะเกยมาอย่างนี้ เขาก็จะกินมาเลยเกล็ดที่หนึ่งมา แล้วก็จะทับประมาณนี้นะคะ ทับประมาณไหน เราก็จับอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะมีแนวใช่ไหม เราก็พลิกเส้นนี้ออกมา แล้วเราก็เนาค่ะ เนาตรงเนี้ย เส้นที่เมื่อกี้เรายื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็เย็บลงมา สิบนิ้วครึ่ง เย็บลงมาอย่างนี้นะคะ เย็บเป็นทรงป้ายเลย แล้วก็อย่าลืมเย็บตัดตรงตรงนี้ไปด้วย นะคะ แล้วเวลาเข้าขอบเนี่ย ตรงนี้เราก็กระตุก กระตุกขึ้นมา เพื่อว่าชายจะได้ไม่ห้อย นะคะ อันนี้ผ้าถุงทรงเนี้ยเวลาใส่แล้วก็จะแบบ พอดีตัว จะไม่พอง จะได้ จะได้ทรงเอวทรงสะโพกอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีของ พี่หงนะคะ แล้วแต่นะคะว่าชอบวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้น ที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ คิดว่าทำไม่ยุ่งยากก็เลือกวิธีนั้นไปนะคะ